ใครที่อยากมีอุปกรณ์แบบ Starter Streamer นะครับด้วยราคาที่ไม่ถึง สามพัน เนี่ย ดูคลิปนี้ให้จบเลยนะฮะ วันนี้ผมมากับแบรนด์อะไรครับ เจ้าตัวนี้คือ Logitech นะครับสำหรับวันนี้ที่ผมนำมาเนี่ยมี สาม อุปกรณ์ด้วยกัน สาม ชิ้น สาม แบบเลย คือคีย์บอร์ดหูฟังแล้วก็ตัวเมาส์นะครับ เป็นชุดแพ็ค Starter Streamer ราคาไม่ถึง สามพัน เพียง สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ซึ่งถูกมากๆ เดี๋ยวเราไปเจาะรายละเอียดกันแล้วมันคุ้มหรือเปล่าสำหรับเซ็ตแพ็คที่เขาจัดมาให้ตัวนี้นะครับ ทั้ง สาม ตัวมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะเจาะรายละเอียดให้ดูกันนะครับ เริ่มจากตัวแรกนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นเมาส์นะครับ จี หนึ่งศูนย์สอง ของทาง Logitech นะครับ ผมนำมาจัดชุดเซ็ตใส่กับตัวหูฟังอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ จี สามสามหนึ่ง บวกกับคีย์บอร์ดที่เป็นปุ่มยางนะครับ ที่ราคาเนี่ยเอาแค่ตัวคีย์บอร์ดก็ถือว่าคุ้มแล้วในชุดเซตนี้นะครับ แต่เขาจับมารวมกันนั่นก็คือตัวคีย์บอร์ด จี สองหนึ่งสาม นะครับ ชุดเซตสามตัวนี้นะครับ ขายเพียงราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองทาง Logitech เขาจัดโปรมาให้นะครับ ถ้าเกิดไปซื้อแยกเนี่ยผมบอกเลยว่าราคาค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงพอสมควรเลยถ้าใครจะไปซื้อแยก เริ่มตั้งแต่ตัวเมาส์นะครับ ตัวนี้ปรับความละเอียดได้ที่ สองร้อยถึงแปดพัน ดี พี ไอ นะครับ มีโปรแกรม Rising อาร์ จี บี ที่สามารถปรับ Lighting ของตัวเมาส์ได้นะครับ Polling Rate ในการส่งสัญญาณอยู่ที่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์ สำหรับตัวหูฟังตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ขนาดของ Driver นะครับ ผมบวกกับตัวนี้ Frequency อยู่ที่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์ในการรับเสียงนะครับ ส่วนตัวไมโครโฟนตัวนี้รับได้ที่ หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์และตัวไซส์ไมโครโฟนอยู่ที่ หก มิลลิเมตร และที่ขาดไม่ได้คือตัวคีย์บอร์ดนะครับ สเปคตัวคีย์บอร์ดตัวนี้มีไฟ สิบหกจุดแปด ล้านสี อาร์ จี บี สามารถควบคุมได้นะครับ ปรับโปรแกรม Right Sync ได้ด้วยนะครับ ตัวของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยสายจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เมตร เป็นรูปแบบ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ เสียบและใช้ได้เลย สุดท้ายคือน้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพัน กรัมพอดีนั่นก็คือ หนึ่ง กิโลนะครับ ทีนี้เรามาเจาะรายละเอียดไปทีละตัวเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่เจ้าตัวเมาส์ตัวนี้นะครับ จี หนึ่งศูนย์สอง ว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากหน้าตาและดีไซน์ของเจ้าตัวนี้กันก่อนนะครับ ดีไซน์การออกแบบของ จี หนึ่งศูนย์สอง Right Sync ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเมาส์ที่ออกแบบมาได้คลาสสิกมากๆ ใครที่ชอบดีไซน์แบบคลาสสิกนะครับ เมาส์เล็กๆ แบนๆ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ บวกกับ scroll จะมียางหุ้มด้วยในการใช้งาน scroll เนี่ยจะเลื่อนไปทีละระดับเลยนะครับทำให้ความหนึบมือเนี่ยสบายมือมากๆนะครับ ส่วนตัวปุ่มตัวนี้จะมีทั้งหมด หก ปุ่มที่เป็นมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นคลิกซ้ายคลิกขวานะครับ backward forward แล้วก็ตัวนี้ ดี พี ไอ จะเป็นแบบวนลูปนะครับ อยู่ตรงกลางเป็นแบบปุ่มเดียวเลย แล้วตัวไฟตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นจุดเด่นของเขาด้วยราคาขนาดนี้นะครับ ในราคาที่ต่ำมากๆ แต่สามารถจัดเต็มไฟได้ขนาดนี้ และเอาไป sync กับตัวอื่นๆได้ด้วยที่เป็น Logitech แบบ Right Sync เหมือนกันนะครับ ถือว่าคุ้มสุดๆเลย ตัวเซ็นเซอร์ของตัวเมาส์ด้านหลังเนี่ยนะครับ รูปแบบเซ็นเซอร์ไม่มีไฟ ส่องออกมาให้แบบแสบตาเลยเพราะว่าตัวนี้เซ็นเซอร์เป็นของ Mercury นะครับของทาง Logitech เขาเอามาใส่ในตัวนี้นะครับถือว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยในการใช้งาน แล้วตัวเมาส์เนี่ยนะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้งานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมือซ้ายหรือมือขวาตัวนี้สามารถใช้งานได้ทั้งสองมืออันนี้ผมย้ำเลยนะครับใช้งานได้ทั้งสองมือจะซ้ายหรือจะขวาอันนี้แล้วแต่ถนัดเลยนะครับตัววัสดุนะครับตัวนี้เป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับน้ำหนักเนี่ยเบามากๆผม confirm ตรงนี้เลยว่าเบามากๆบวกกับตัวสายตัวนี้เป็นสายพลาสติกปกติแล้วก็ ยู เอส บี ตัวนี้เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ เสียบและสามารถใช้งานได้แบบปกติเลยนะครับนี่คือข้อมูลของเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปผมให้ไปฟังเสียงดีกว่าว่าเสียงเจ้าตัวนี้จะเป็นยังไงลองไปฟังเสียงกันชัดๆนะครับ เรามาเจาะรายละเอียดกันต่อนะครับสำหรับตัวหูฟังเจ้าตัวนี้คือ จี สาม สาม หนึ่ง ว่ามีรายละเอียดอะไรบ้าง ตัวหูฟังออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะคลาสสิกนะครับตามสไตล์ของ Logitech นั่นแหละตัวหูฟังถือว่าสวยนะครับตัวนี้ใครที่ชอบหูฟัง gaming แบบสปอร์ตที่จะเริ่มต้นเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์เลยข้างๆตัวนี้เป็น gaming แบบเท่มากๆไม่มีไฟนะครับตัวนี้ใครที่อยากได้หูฟังแบบมีไฟอันนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่แต่โลโก้ผมบอกเลยว่าเท่มากๆแค่นี้ก็เท่แล้วนะครับที่ขาดไม่ได้เลยตัวไมโครโฟนตัวนี้นะครับสามารถปรับไมโครโฟนได้โดยการปรับได้ เก้าสิบ องศาคุณจะปรับขึ้นหรือปรับลงอันนี้แล้วแต่เลยนะครับสามารถพับเก็บได้ด้วยพกสะดวกแน่ๆถ้าเกิดพกไปที่ไหนตัวหูฟังสามารถปรับระดับได้ไหมอันนี้ผมต้องบอกเลยว่าสามารถปรับระดับได้แล้วเป็นแบบหนืดด้วยปรับได้ทั้งสองข้างเลยนะครับคุณจะปรับให้มันเป็นล็อกแบบไหนให้เหมาะกับขนาดหัวอะไรยังไงปรับได้เช่นเดียวกันซึ่งตัวหูฟังนะครับอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิเมตรไม่ต้องห่วงเลยว่าจะไม่สามารถใส่ได้นะครับผมเชื่อว่าสามารถใส่ได้ทุกคนอย่างแน่นอนใครที่หูกลางๆหรือหูเล็กๆหูแคบๆตัวนี้ใส่ได้แบบสบายเลยแล้วแกนตัวหูฟังตัวนี้เป็นโลหะด้วยนะครับด้านในจะเป็นโลหะสามารถยืดหยุ่นได้และตัวหูฟังสามารถพับได้นะครับตัวหูฟังสามารถพับได้ด้วยฉะนั้นการพกไปไหนมาไหนสะดวกแน่อันนี้ผม confirm เลยนะครับตัวสายตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับแล้วตัว port ตัวนี้ผมย้ำเลยนะครับตัว port เป็นรูปแบบหัวแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตรแจ็คเป็นรูปแบบ ที อาร์ อาร์ เอส แบบ สาม ขีดสามารถใช้งานกับสมาร์ทโฟนได้ บวกกับสิ่งที่เขามีมาให้ตัวนี้เขาจะมีสายสำหรับแยกสเตอริโอสำหรับการไปใช้งานกับ พี ซี ได้อีกด้วย ซึ่งเป็น สอง หัวมีมาในตัวกล่องนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะไม่สามารถใช้งานกับตัว พี ซี ได้อันนี้ผม confirm ว่าใช้งานได้แน่นอนครบทุกแพลตฟอร์มนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเจาะรายละเอียดกันว่าตัวเสียงของเจ้าตัวนี้แล้วก็ตัวไมโครโฟนเนี่ยเสียงจะเป็นยังไงตอบโจทย์กับทุกคนไหมลองไปฟังกันดูครับ นี่คือเสียงไมโครโฟนที่ทุกคนได้ยินคือเจ้า จี สามสามหนึ่ง ตัวนี้นะครับเนี่ยผมขอให้ดูนะครับจากเจ้าตัวนี้แหละนะครับบันทึกแบบจัดเต็มให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับเจ้าตัวนี้มีเทคโนโลยีหนึ่งที่เขาเพิ่มเข้ามาในตัวหูฟังคือสามารถตัดสัญญาณโดยการพับตัวไมโครโฟนไปได้มันทำยังไงนะครับเมื่อพับขึ้นตัวไฟสัญญาณ เมื่อเราเอาลงเนี่ยเสียงสัญญาณก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับเจ๋งใช่ไหมลองคิดดูว่ามันเจ๋งขนาดไหนนะครับฉะนั้นลองตัดสินใจกันดูว่าเสียงโอเคไหมนะฮะเรามาอยู่ในส่วนของการ test noise นะครับอันนี้ผม test ให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับว่าการ test noise เนี่ยเสียงเป็นยังไงคีย์บอร์ดที่ผมใช้ตัวนี้เป็นคีย์บอร์ด Blue Switch Mechanical เสียงดังมากๆมันตัดเสียง noise ได้ถูกใจทุกคนหรือเปล่าอันนี้ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับด้วยราคาขนาดนี้ได้ขนาดนี้ผมถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับสามารถจบงานได้แบบสบายๆเลย
เดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดต่อมาเลยนะครับในส่วนของตัวคีย์บอร์ดนั่นก็คือเจ้า Logitech จี สองหนึ่งสาม Prodigy นะครับเรามาดูว่าเจ้าพี่ใหญ่ตัวนี้มีอะไรบ้าง เริ่มจากตัวดีไซน์นะครับการออกแบบตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าตัวคีย์บอร์ดค่อนข้างที่จะมีขนาดใหญ่นะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นคีย์บอร์ดที่มีน้ำหนักมากและขนาดใหญ่มาก บวกกับด้านล่างเนี่ยทำไมมันถึงมีน้ำหนักนะครับเพราะด้านล่างตรงนี้เขาจะใส่ส่วนเสริมเข้ามา ตรงนี้ไม่สามารถถอดออกได้เพราะว่าเป็นที่รองมือที่เขาใส่มากับตัวคีย์บอร์ดเลยนะครับอยู่แนบติดกันเลยคือเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดเลย ด้านหลังเนี่ยขาดไม่ได้เลย เพราะว่าตัวนี้จะสามารถปรับระดับได้หนึ่งระดับ ถ้าใครอยากจะวางนอนกับพื้นก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่ความถนัดจริงๆนะครับ แต่ผมก็อธิบายให้ฟังเผื่อว่าบางคนเนี่ยชอบที่จะขยับขึ้น แล้ววัสดุเจ้าตัวนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยวัสดุโดยรวมเนี่ยเป็นพลาสติก แต่ด้านในเนี่ยนะครับเขาจะมีแผงโลหะอยู่ทำให้ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมีความแข็งแรงทนทาน ตัวสายตัวนี้เป็นสายถักนะครับ แล้วก็ตัว ยู เอส บี ตัวนี้เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ เสียบแล้วสามารถใช้งานได้เลยตัวไฟก็จะเด้งขึ้นมาแบบสวยงามมากๆ ต่อมาคือสวิตช์ครับผมตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับเป็น mid dome switch นั่นก็คือปุ่มยางปกติ แต่คุณภาพและปริมาณคุณภาพของเขาเนี่ยนะครับตัวนี้จะสามารถใช้งานได้คุณภาพในระดับแบบคีย์บอร์ดเชิงกลแบบ linear หรืออะไรประมาณนั้นของตัวคีย์บอร์ดของ Logitech เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเจาะรายละเอียดเสียงกันว่าเสียงเจ้าตัวนี้เป็นยังไงลองไปฟังกันดูครับ ต่อมาเรามาเจาะรายละเอียดของตัวไฟแล้วก็มัลติมีเดียกันนะครับมัลติมีเดียและไฟตัวนี้เนี่ยนะครับผมบอกเลยมัลติมีเดียตัวนี้สามารถปรับได้ในส่วนของข้างๆ และส่วนหนึ่งส่วนไฟเนี่ยนะครับตัวนี้สำคัญมากเพราะว่าตัวไฟเนี่ยสามารถไปควบคุมแบบจัดเต็มได้
ในส่วนของโปรแกรม G-Hub นั่นก็คือเทคโนโลยี Right Sync ของเขามีมาให้สำหรับตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ ต่อมาจะมีส่วนฟังก์ชัน game mode ครับในการใช้ game mode เนี่ยกดแล้วมันจะมีสัญญาณขึ้นใช่ไหมครับเมื่อมีสัญญาณขึ้นตัวนี้มันใช้งานยังไง ยกตัวอย่างเวลาเราเล่นเกมเลยนะครับปุ่ม start อะไรอย่างนี้เวลาเราเล่นเกมเนี่ยมันจะน่ารำคาญมาก ตัวนี้จะทำการตัดระบบพวกนั้นออกไปหมดเลยทำให้เราเล่นเกมได้ smooth มากยิ่งขึ้น แล้วเมื่อดูตัวไฟแล้วเนี่ยนะครับตัวไฟตัวนี้ส่องผ่านตัวหนังสือผมบอกเลยว่าคมมากไม่มีที่ติรองรับทุกภาษาเลยสำหรับตรงนี้ส่องผ่านได้ชัดเจนมากๆ ใครจะใช้งานตอนกลางคืน ตอบโจทย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมกล้า confirm เลยนะฮะทีนี้ส่วนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราไปเจาะรายละเอียดตัวโปรแกรมกันนะครับสำหรับการใช้โปรแกรม G-Hub ว่าการใช้งานเจ้าตัวนี้มันใช้งานยังไง และจริง ๆ แล้วการใช้งานมันควรจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงลองไปชมกันดูนะครับเรามาอยู่ในส่วนของตัวโปรแกรมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าตัวโปรแกรมเนี่ยในการใช้งานของเจ้าตัวนี้เนี่ยใช้งานยังไงทั้ง สอง ตัวนะครับเพราะว่าตัวหูฟังไม่สามารถใช้งาน G-Hub ได้ อันนี้ต้องอธิบายให้ฟังกันก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเริ่มเข้ามาในตัวโปรแกรมเนี่ยจะเห็นโปรแกรม G-Hub ตัวนี้สามารถไปโหลดได้ในเว็บของ Logitech ได้เลยนะครับเอามาใช้ได้กับทุกตัวที่รองรับ ถ้าสเปคตัวไหนรองรับก็สามารถใช้งานได้ เดี๋ยวเรามาดูกันเริ่มจากตัวเมาส์ก่อน จี หนึ่งศูนย์สอง Right Sync ตัวนี้นะครับผมเข้าไปดูกันก่อนว่าการใช้งานเป็นยังไง เมื่อเข้ามาในการปรับนะครับจะมีทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกันคือส่วนของ Right Sync ส่วนของการปรับ Assignment นะครับก็คือปุ่มต่างๆ แล้วก็ ดี พี ไอ การปรับ Right Sync นะครับหรือส่วนของไฟ Lighting เนี่ยนะครับส่วนที่พิเศษของเขาเนี่ยนะครับในการปรับคือการปรับโซนทุกคน การปรับโซนตัวนี้สามารถปรับได้ทั้งหมด สาม โซนเลือกเป็นสีไหนก็ได้นี่คือความเจ๋งของเขาผมชอบมากๆเลยนะครับสำหรับฟังก์ชันนี้ใครอยากจะได้สีไหนก็ลองปรับกันดูนะครับ Assignment นะครับส่วนต่อมาจะเป็นการปรับเกี่ยวกับปุ่มนะครับในการปรับตัวนี้ตัวเมาส์จะสามารถปรับได้ทั้งหมด หก ปุ่มด้วยกันก็เลือกที่ตัวเองถนัดอยากจะใช้ปุ่มไหนอะไรยังไง ให้เหมาะกับเกมหรือว่าการใช้งานของตัวเองตรงนี้ลองปรับดูที่สำคัญตัวนี้มีมาโครสามารถควบคุมได้ด้วยนะครับเพื่อความสะดวกในการใช้งานก็ลองปรับกันดูสำหรับตรงนี้ ส่วนสุดท้ายสำหรับตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของ ดี พี ไอ ในการปรับ ดี พี ไอ นะครับสำหรับตัวนี้จะสามารถปรับได้ทั้งหมด สี่ ระดับด้วยกัน สี่ร้อยถึงแปดพัน ดี พี ไอ เลยความละเอียดนะครับก็เลือกนะครับแต่ละระดับนะครับจะเอาไว้ระดับไหนอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนลองไปปรับกันดู ส่วนของการปรับนะครับตัวคีย์บอร์ดก็จะมีทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกันนะครับจะมีส่วนของ Right Sync นะครับผม Assignment แล้วก็ในส่วนของสุดท้ายจะเป็น Game Mode นะครับในการปรับทั้ง สาม แบบมีอะไรบ้างนะครับจุดเด่นของ Right นะครับตัวนี้สามารถ Control ได้แต่ละปุ่มนะครับว่าจะเอารูปแบบไฟเป็นสีอะไร อันนี้มันเป็นแบบ อาร์ จี บี เลยนะครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้มีโหมดต่างๆ เยอะแยะมากมายไม่พอยังสามารถ sync กับตัวอื่นได้นะครับในการ sync เนี่ยนะครับสามารถควบคุมได้ในส่วนของด้านล่างโดยการ sync เจ้าตัวนี้นะครับไปร่วมกับอุปกรณ์ตัวอื่นนะครับอย่างเช่นเมาส์ที่เรามีนี่แหละก็คือ จี หนึ่งศูนย์สอง เพื่อให้สามารถใช้งานด้วยกันได้นะครับก็คลิกด้านล่างนะครับเป็นการ sync แล้วก็ unsync ได้นี่คือจุดเด่นของตัวโปรแกรม G-Hub Light Sync เลยที่สามารถทำได้ให้เป็นสีเดียวทั้งหมด โต๊ะก็จะดูสวยนะครับหรือจะปรับเป็น manual อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ Assignment นะครับส่วนต่อมาตัวนี้การปรับส่วนต่างๆของ Assignment เนี่ยอันนี้แล้วแต่ทุกคนนะครับว่าจะปรับ Control
การใช้งานยังไงแต่ละปุ่มนะครับ โดยเฉพาะฟังก์ชันตัวนี้จะมีมาให้ สิบสอง โหมดด้วยกันในการปรับส่วนของด้านบนก็เลือกเอานะครับ ว่าจะเอาหมวดไหนมาใส่อะไรยังไงก็สามารถลากฝั่งซ้ายตัวนี้มาใส่ได้เลยแล้วแต่ทุกคนเลย และที่ขาดไม่ได้ก็คือ macro ครับสามารถควบคุมได้เช่นเดียวกันทั้งเมาส์คีย์บอร์ดได้ macro ด้วยถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ ต่อมาสุดท้ายจะเป็นการใช้งาน game mode game mode ตัวนี้ผมบอกเลยนะคีย์บอร์ดบางตัวไม่สามารถทำได้นะครับ คือการ control ได้ทั้งตัวคีย์บอร์ดเลยว่าเราจะใช้รูปแบบในการห้ามกดปุ่มเนี่ยนะครับ game mode เวลาเราเข้าเกมไปใช่ไหมครับกรณีที่เราเข้าเกมไปแล้วเราไม่อยากให้ปุ่มไหนใช้งานได้เลย เราสามารถกดเลือกตรงนี้ได้เลยการกด cancel นี่แหละ ได้ทุกปุ่มเลยในแผงตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับว่าจะเลือกแบบไหน ถ้าเกิดชอบแบบไหนก็ลองปรับกันดูทั้ง สอง ตัวเลย ผมอธิบายให้ฟังแล้วส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ
ด้วยราคาเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แต่จัดเต็มให้ได้ขนาดนี้ทั้ง สาม ตัว ถ้าทุกคนลองไปเช็คราคาเต็มเนี่ย ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ลองตัดสินใจกันดูนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ ลิงก์สินค้าทุกอย่างอยู่ด้านล่างแล้วสั่งกันเข้ามาเยอะๆ สุดท้ายอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ